เนี่ยไม่สนุกเอง เรายอมโดนเลือดเรายอมโดนเลือดเหลือหมื่นดีกว่า
เปลี่ยนเซลสิ
ไม่ เกลียดเกลียด เราจะเลือดเหลือหมื่น เดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวจะสลับ เราจะเลื่อนเราเหลือหนึ่งเรียบร้อย ถ้าเราโดน
เลือดเราหนึ่งเรากำลังจะทำให้ตัวเองตายอยู่
โอ้ ไม่เกี่ยวคอรัปเต็ดมัน
เลือดเหลือหนึ่งละ <laughs> โอ้ยขอบคุณแบบคิดเพื่อน
เลย เชี่ย
ข้าง
เย่
จบโคตรไว บอกว่าตาต่อไปมันจะล่า
ตาต่อไป เป็น Slasher Milestone สาม
เอ๊ะคิดว่าเขาจะล่าวะ
ล่าแน่นอน ห้าพันเปอร์เซ็นต์
ล่าจนตายหมดทั้งเซิร์ฟ
Slasher Milestone สามอะ โอ้ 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 ไปอยู่จุดสูงบ้าน เดี๋ยวคอยดูตายยกเซิร์ฟแน่นอน
เราจะไม่ตาย
มันไม่มีขยะเลย โอ้ยตกใจหมด เฮ้ยมันเล่นเราแล้ว
เขาจ้องม่วงบัตรไฟอยู่
เรียบร้อยโดนหนีแล้ว โอเคเดี๋ยวเดินไป
No มีคนตายแล้ว โลกคาคาตายแล้ว ปึ๊บ เรากำลังไปหาผ้าพันแผล หน้าวาตายยัง นู้มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเราเผลอกดบล็อก เราตายแล้ว มัน teamer ไปด้วยของผมเจอ teamer อุ้ยตายแล้ว มัน teamer
เมื่อกี้เลยไม่ตาย
เออนี่เพิ่งตายเมื่อกี้
ตายเพราะโดนฆ่า
เออ
ผมเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ ถ้าออกไปเราจะเป็น เราจะฆ่าทุกคน
นะคะนะคะนะคะโกดังโลพลาซ่าค่ะ
แล้วเองแล้วควรใช้โนรีดีไหม
เรา
โฮมจบค่ะหนูแค่ขอ เรื่องราว แต่ช่วยบอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องทั้งหมด เกิดจากตรงนั้นค่ะ ที่ดินร้าง ที่ปลูกต้นกล้วยไว้เพื่อเลี่ยงภาษี แต่สำหรับต้นกล้วยที่ปลูก ไม่ดูแล มันก็เหมือนกับคุกนรกที่พวกเราทุกคนต้องอยู่ในที่เดียว มันเป็นสมบัติของเจ้าของ หนูไม่เคยไม่ไหวแล้วก็เลยหนีออกมา
นาวาเป็นเกย์
ไปทำอะไรผิด แล้วก็แค่ยืน เอ เอฟ เค แป๊บเดียวเอง
ใครให้เอ็งยืน
เราไม่ยืนแล้วเราขอร้องอย่าฆ่าเรา
นะคะก็เอ็งยืน ก็ยืน เอฟ เค
แค่แค่ เอ เอฟ เค เองตายเหรอ มันไม่ใช่เรื่องของมึงซะหน่อย เป็นเรื่องของกู เป็นเรื่องของเรา เราจะได้ฆ่าตัว
เราไปไหนแล้วเนี่ย
ฆ่าเรียบร้อย เปิดโหมด Easy Win ครับจังหวะนี้ หน้าไอวิน
นี่จะลูบเหรอ
อ่าจะรู้มาเรื่องของเรา อยู่ได้ใช่ไหม อุ้ยออโต้จะปาระเบิด เอ้าโอ้เพื่อนผลักเราทำไม เรื่องเลย ดูอีกครั้ง
ไม่โดนเหี้ยมาก
โอ้ ปึ๊บ
โด
โอ๊ยโดนง่ายแกปึ๊บ
น
คุยกับเพื่อน ปึ๊บ ฮึบ